ฮอเจี๊ยะChannel มาแล้วจ้า จะพาเพื่อนๆไปไหน มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยจ้ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ร้านหมอกไม้ที่จังหวัดอยุธยา วันนี้ก็เลยจะพามาร้าน คาเฟ่น่ารักน่ารักใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าวันนี้เราจะสั่งอะไรแล้วก็มีขนมอะไรมาชิมกัน ไปดูกันเลย นี่นะคะเป็นร้านหมอกไม้นะคะ คาเฟ่รีสอร์ทนะคะ บรรยากาศร้านก็ น่ารักน่ารักมีต้นคริสต์มาสอยู่ด้วยนะคะ นี่ นะคะ หมอกไม้นะคะ ก็น่ารักนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินน่ากิน บรรยากาศภายในร้านนะคะ ร้านน่ารัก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 เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะมาดูนะคะว่าตู้ขนมของที่นี่นะคะ มีอะไรกินกันบ้าง อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ช็อกโกแลตเค้กนะคะ ก็จะเป็นขนมแบบประมาณนี้นะคะ คือเอาจริงๆ คือวันนี้ที่เรามานะคะ ก็ขนมค่อนข้างจะไม่เยอะ เอาละค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นโซนข้างนอกนะคะ ที่เป็น outdoor นะคะของร้าน ข้างนอกร้านนะคะ ก็จะสังเกตนะคะว่าเขาก็จะเป็นเหมือน ที่นี่ก็จะดังนะคะ ก็มีสปริงเกิลนะคะทำให้ดูเหมือนเป็นหมอกนะคะ มีไอ มีน้ำตกจำลองนะคะ บรรยากาศโดยรวมก็ตอนนี้วันนี้เรามาคนน้อยมาก ไม่ค่อยมีคนเลย นะคะ ขนมก็เลยอาจจะน้อยไปด้วย ซึ่งตอนที่เรามาวันนี้สารภาพเลยว่าขนมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ยังไม่อยากกินดีกว่า แต่บรรยากาศโดยรวมก็น่ารักเนาะเห็นไหมคะ มันก็จะดูแบบธรรมชาติบรรยากาศสวยเหมือนกันนะคะ และเรากำลังสั่งน้ำอร่อยๆ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันว่าน้ำจะอร่อยแค่ไหน ไปชมกันเลย
ก็สั่งเครื่องดื่มชื่อ ลิ้นจี่บัตเตอร์ฟลาย เดี๋ยวชิมดูนะคะว่าแบบดูแบบ มันคือความรู้สึกแบบลิ้นจี่มันผสมอัญชัน ก็มีหอมกลิ่นลิ้นจี่ผสมอัญชัน เปรี้ยวๆหวาน
แล้วสดชื่นไหมคะ รู้สึกสดชื่นไหมกับอากาศร้อนๆดีแต่หวานไหมคะ
ๆดีค่ะดี หวานค่ะ
หวานเลยเหรอ
<laughs> ไม่มากแต่ถือว่าโอเคหวานอ่ะแม่ชิมดู
ไม่มาก
แม่ชิมดูอันนี้แปลกดี
แล้วมีอีกแก้วหนึ่งค่ะ อยากให้ช่วยแนะนำนิดนึงค่ะ อันนี้ชื่อว่า
อ๋อ อันนี้ชื่อว่า
คาราเมล
อันนี้ธรรมดาค่ะคาราเมลแมคคิอาโต้
ที่นี่เป็นไง
เออชอบอ่ะ
ชอบ
กลิ่นคาราเมลกินแล้วมันคาราเมลหอมชอบเลยอ่ะ
หอม หอมกว่าอร่อยกว่า
อืม อืมอันนี้อร่อยใช่ไหมเอาเลยไหมล่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอดูของน้องจิ๊บนะคะ
เอาไหมยกให้เอาไหม ขอชิมเลยกินนิดเดียวนะ
ว่าน้องจิ๊บสั่งอะไรบ้างน้องจิ๊บสั่งชื่อว่า mango อะไรนะจุ๊บ
Mango Peach Smoothie
Mango Peach Smoothie
หวาน
รับรองว่าอร่อยสดชื
หอมกาแฟ่มาก
น เอาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะอันนี้ Mango Peach Frappe ค่ะ
รู้สึก อืมเนาะ อืมแล้วทำไมดูในกระจกมันสวยอ่ะ
ก็ไม่มัวแต่มองกระจก
ก็
นี่
สดชื่นดีนะคะ
ดูหันไปดูกระจก ไม่ทำไง
เป็น
อ่ะถ่ายผ่านกระจกก็ได้อ่ะ
มะม่วงปั่นแล้วก็มีพีชรสพีชมาให้ดู
ดูอยู่ในกระจก
อร่อยมากเลย พี่จุ๊บชิมไหม
ชิมชิม ไม่ได้บังอันนี้คือ Peach Mango Smoothie นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าหอมอร่อยไหม รสชาติดีค่ะแต่ว่า
นี่นะสดชื่น
มะม่วงแอบสุกไปนิดนึง
เนาะมันทำไมสุกแล้วไง
มันทำให้ได้กลิ่น เกือบเน่า
ฟังดูแล้วก็ จากความสดชื่นเต็มร้อยก็เหลือสัก70อะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้ ก็ถามว่าสุกแล้วยังไงสุกยังไงสุกว่า โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาปิดคลิปรีวิวหมอกไม้คาเฟ่แอนด์เรสเตอรองท์ที่จังหวัดอยุธยากันนะคะ
ค่ะ
โดยรวมเป็นไงคะคุณจิ๊บ
โดยรวมจิ๊บเอาจริงๆจิ๊บให้แค่ประมาณ 6.5 เพราะว่าหนึ่งคือวันนี้เรามาคนน้อยแล้วก็ขนมก็ไม่ค่อยมีเยอะแบบไม่ค่อยเลือกหลากหลายนะคะแล้วส่วนน่ะเครื่องดื่มเป็นไงพี่จุ๊บว่าไง
เครื่องดื่มก็มีพอทานได้หนึ่งเมนู อีกเมนูกาแฟถือว่าค่อนข้างดีแต่เมนูสุด่ท้ายที่เป็น
ใช
Peach and Smoothie ปั่นก็กับมะม่วงค่อนข้างเน่า
ก็ คือไม่ <laughs> มะม่วงอะค่ะคือค่อนข้างสุกเกินไปแต่ว่าก็ยังไงก็เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้าต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ